เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับแบรนด์ T-EAGLE นะครับผมสินค้าเข้ามาเพิ่มนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารุ่นอะไรนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนะครับ MR นะครับ6-24นะครับคูณ50นะครับ SF FFP นะครับตัวนี้จะเป็นแบบเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับกล่องเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับผมให้ชมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะครับกับเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับของแถมมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับอย่างแรกนะครับที่ทางร้านจะแถมให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็จะเป็นนะครับขาจับรางนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ11มิลทรงสูงนะครับท่อ30มิลนะครับแล้วก็ประแจ L นะครับแถมให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไปแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็สินค้าตัวนี้นะครับนี่นะครับก็จะซีลมาอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับซีลมาดีมากนะครับ ใส่ถุงมาอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ2ชั้นเลยนะครับแล้วก็ bubble อีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้นะครับทีเด็ดนะครับของกล้องตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ แช่น้ำให้ดูนะครับผมจะเอาไปจุ่มน้ำให้ดูนะครับว่าตัวนี้นะครับจะกันน้ำจริงไหมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับนี่ครับ แล้วก็ จะมีนะครับผมนี่จะเป็น ในส่วนของ ท่อลดแสงนะครับแถมให้ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับแถมให้นะครับ นี่ผืนใหญ่มากนะครับของแบรนด์ T-EAGLE นะครับ ก็จะมีนะครับผมเอกสารคู่มือการใช้งานนะครับนี่นะครับ โอเค โอเคนะครับผมของแถมก็ลักษณะดังภาพเลยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับตามภาพตามสายตาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของตัวกล้องกันนะครับก่อนที่เราจะเอาไปแช่น้ำนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นนะครับ กล้องแบรนด์ T-EAGLE นะครับผม รุ่นนะครับผม MR นะครับ6-24x50 SF FFP นะครับตัวนี้จะเป็นเส้นเล็งแบบขยายตามซูมนะครับ หน้าเลนส์ของเขาจะอยู่ที่ 50 มิลนะครับ ตัวนี้แถมฝากระดกให้หัวท้ายนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมท่อจะเป็นท่อ 30 มิลนะครับอัดแก๊สไล่อากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานเลเซอร์นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนี่นะครับ MR นะครับ6-24x50 FFP นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นแบบปรับหลาด้านข้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับ จะเป็นในส่วนของการปรับหลาด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถ set zero ได้นะครับ วิธีปรับนะครับ ผมก็ให้ดึงขึ้นนะครับ ผมก็จะมีสเกลบอกตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมปรับเสร็จก็กดลงแบบนี้นะครับ เพื่อล็อกนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผม set zero ได้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับบนล่างซ้ายขวานะครับ ผมอ่ะโอเคนะครับ ผม ในส่วนของตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ผม ระยะการซูมจะอยู่ที่6ถึง24 เท่านะครับ ซูมได้ไกลมากนะครับ ตัวนี้ก็ยิงได้ถึง 200 เมตรนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผม โอเคนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันดูนะครับ ผม สำหรับเส้นเล็งของกล้องตัวนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่เรียนนะครับ เป็นเส้นเล็งแบบขยายตามซูม FFP นะครับนี่นะครับ ลักษณะดังภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งจะแกะในกระจกนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็จะขยายตามแบบนี้นะครับ ดังภาพนะครับ นี่นะครับ เพื่อกระสุนตกใกล้ตกใกล้ได้นะครับ บางท่านนะครับ ยิงหลายระยะนะครับนี่ครับ อ่ะโอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผม อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอากล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ครับ ไปแช่น้ำกันนะครับ ว่าจะกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมอ่ะโดยแช่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผม กล้องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุ่มน้ำดูกันนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะแช่ได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคนะครับ ผม เดี๋ยวแช่เลยนะครับอ่ะ นี่นะครับ แช่ไปแล้วนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม ขออนุญาตเตรียมผ้าเช็ดเลนส์นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า กล้องตัวนี้จะกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ก็นานพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผม ก็น่าจะเกินกว่า 20 วิแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับ เอาขึ้นดูกันนะครับ ผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าน้ำจะเข้าหรือเปล่านะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเขย่าอีกนิดนึงนะครับอ่ะ เพื่อความ แน่ใจนะครับว่ากันได้หรือเปล่านะครับนี่ครับ โอเคนะครับ เอาขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดเลนส์ก่อนนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ถ้าไม่มัวนะครับ แล้วก็ไม่เป็นฝ้านะครับ แสดงว่ากันได้จริงนะครับผม ถ้าเป็นฝ้านะครับ แสดงว่ากันไม่ได้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาชมเส้นเลนกันเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ครับสำหรับตัวนี้นะครับกันได้จริงนะครับเดี๋ยวผมจะขยายซูมให้ดูอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม กันน้ำได้จริงๆนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม เดี๋ยวมาลองดูอีกรอบนึงนะครับ ลองดูอีกรอบนึงเลยนะครับ แช่ไปอีกรอบนึงนะครับ โอเค เขย่าด้วยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับขออนุญาตเช็ดเลนส์นะครับ นี่นะครับ เช็ดเลนส์ก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม กันน้ำได้จริงๆนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม โอเคนะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็หากท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับ สินค้ามีรับประกันนะครับผม หากเสียภายใน 30 วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ วันนี้ก็ขอรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ